เด็กหนุ่มชื่อต๊อบมีความฝัน เขาอยากเป็นศิลปินเอกมาตั้งแต่เด็ก ชีวิตมหาลัยของเขาเปลี่ยนไปเพราะเธอ เธอคนนี้แหละ ใช่ เธอน่ารัก เธอไม่เหมือนใคร เธอมีความหมายต่อเขามาก ขอเพียงมีเธอ เขาก็ไม่ต้องการอะไรอีก แต่ ชีวิตของต๊อบไม่ดีขนาดนั้น
เฮ้ย เป็นไรวะวันนี้หน้าตาดูเศร้าๆว่ะ
เลิกกับแฟนเลยดิพี่เขาเขาทิ้งผมไปแล้วอะ
อ๋อไอสาวคนเมื่อวันก่อนนะนะ
อืม
พี่มีของมาให้วะ ลองดู
มันช่วยได้จริงเหรอวะ
พี่ใช้ พี่ใช้บ่อยๆอ่ะเวลาพี่เครียด
เหรอ
แรกๆมันเหมือนจะดี แต่นานวันเข้า มันก็ยิ่งแย่ลง หยุดสูบก่อนสาย ไม่มีใครรักคุณมากเท่าตัวคุณเอง จาก สสส.